Big Story.
ค่ะแหมพูดถึง digital nomad นะคะก็การทำงานทางไกลซึ่งฮิตตั้งแต่ช่วงของโควิดนะคะแล้วก็เลยทำให้คนติดใจอยู่กันยาวต่อเนื่องนะคะก็ปรากฏว่าทาง New York Post วันนี้นะคะถ้าใครไปติดตามเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเขาเนี่ยได้มีการสอบถามชาวอเมริกันนะคะว่าประเทศไหนที่คุณชื่นชอบมากที่สุดนะคะในโลกเลยเขาก็จัดอันดับนะคะว่ามี เวลาที่คุณมาทำงานเป็น digital nomad นะคะในประเทศต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะคะสำหรับประเทศไทยเราติดอันดับที่1นะคะในโพลอันนี้ค่ะซึ่งก็ได้มีการให้เหตุผลนะคุณกนิกาบอกว่าเนี่ยที่ คือ เขาก็บอกว่าที่เขาชื่นชอบเนี่ยนะคะก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดที่ใฝ่ฝันนะคะของคนรุ่นใหม่นะคะหรือว่าคนที่อยู่ในวัย Gen Y กำลังทำงานคือผ่านมา5ปีแล้วนะคะถ้าองค์กรอนุญาตให้ทำงานกับการทำงานที่ใดก็ได้ในโลกเนี่ยตัวเลือกที่พวกเขาชอบเนี่ยนะคะเขาก็จัดดัชนีบอกว่าอันดับที่1เนี่ยก็คือ กรุงเทพมหานครของเรานี่เองได้คะแนนไป69คะแนนเลยนะคะ ถามว่าเด่นที่สุดเรื่องอะไรก็เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าแหมมันรวดเร็วมากๆนะคะแล้วก็เรื่องของ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยเวลาไปใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ราคาถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆราคาไม่แพงอาหารก็ดีนะคะวัดวาอารามศิลปะวัฒนธรรมก็งดงามตระการตาดีนะคะแล้ว สิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ก็คือชีวิตริมถนนของกรุงเทพมหานครที่ไม่เคยหลับนั่นเองนะคะก็เหมาะกับ การเขาเรียกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเขาอธิบายด้วยนะคะว่าเมืองหลวงของประเทศไทยนั้นมันมีชีวิตชีวาเหลือเกินนะคะคนที่อยากใช้ชีวิตในเมืองที่มีทั้งความเก่าแก่ดั้งเดิมกับความทันสมัยถือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยลงตัวเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่2ค่ะคือที่โรมาเนีย บูคาเรสต์นะคะอันนี้ก็อยู่ในยุโรปตะวันออกนะคะเขาบอกว่าที่เขาชื่นชอบเพราะว่าวีซ่าเนี่ยมัน ง่ายหน่อยนะคะแล้วก็สถาปัตยกรรมแกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์โรงละครนะคะใครที่ชอบธรรมชาติก็อาจจะมาที่นี่ได้แล้วก็อันดับ3อยู่ที่บราซิลริโอเดจาเนโรนะคะอันนี้เขาก็ให้คะแนนที่พูดถึงเรื่องราคานะคะที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ตามมาด้วยอาร์เจนตินานะคะคือบัวโนสไอเรสนะคะเขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าเนี่ยคุ้มค่าเงินมากๆเลยเพราะว่าราคาถูกแสนถูกแล้วก็ปิดอันดับ5นะคะอยู่ในเอเชียคือกรุงปักกิ่งนี่เองนะคะบอกว่าเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็เร็วบรอดแบนด์มือถือเชื่อมต่อได้ทั่วโลกเลยเวลาจะทำงานนะอันนี้ประเด็นของ Digital Nomad ที่ดิฉันพูดถึงนะคุณกนิกาการทำงานทางไกลเนี่ยมันเป็นจุดที่มาในช่วงที่เรากำลัง เหนื่อยๆกับเครื่องยนต์สำคัญของเราในการผลักดันเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนจีนเนี่ยมาน้อยลงนะคะแล้วก็ มีการไปเที่ยวในประเทศตัวเองมากขึ้น แถมคนจีนก็ไปเที่ยวเวียดนามมากขึ้นด้วยไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นด้วย รวมทั้งเราก็พบว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มเนี่ยบางประเทศเนี่ยถึงเพิ่มแต่ก็มาพร้อมปัญหาทำให้สภาพเรียกว่า บรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมันเปลี่ยนนี่เป็นต้นนะคะทีนี้ พอเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ดิฉันพลอยนึกถึงว่า ถ้าเราเนี่ย หันมาให้ความสนใจกับเรื่องการท่องเที่ยวที่คนรุ่นใหม่เขาอยากจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเป็นแบบ digital nomad อย่างเงี้ยนะคะมันก็กลายเป็นจุดที่ ประเทศไหนเนี่ยที่ทำแล้วก็ผลักดันนโยบายบ้างเนี่ยฉันก็ไปดูนะกนิกาว่าทั่วโลกตอนนี้เขามองเลยว่ากลุ่มคนที่ทำงาน digital nomad เนี่ยมีถึง 40 ล้านคน ไม่น้อยนะคะแล้วเขาบอกว่าไอ้40 ล้านเนี่ยมันจะโตเป็น 60 ล้านในปี 2573 นะคะซึ่งอันนี้เขาก็เลยบอกเลยว่ามันจะมีคนหลากหลายอาชีพมากๆพวกที่ IT การตลาด e-commerce ทั้งหลาย ก็จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ด้วยนะคะอย่าง กลุ่มคนพวกนี้มาเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ต้องบอกว่ามีความสามารถที่ท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีด้วยแล้วสมาคมการท่องเที่ยวยังบอกเลยนะคะว่าค่าใช้จ่ายของคนเหล่านี้ ตกต่อคนต่อเดือนเนี่ยประมาณสัก 65,000 บาทนะคะอันนี้ของไทย แล้วก็ยังไม่นับค่ากิจกรรมค่าใช้จ่ายทางกีฬาคือดิฉันจะเห็นคนที่ไปเรียนมวยไทยเยอะมากเลยนะคุณกนิกา คนแบบ
ได้ค่ะ
อายุ20กว่าๆอะไรคุณกนิกาเคยไปต่อยมวยอยู่พักหนึ่งใช่ไหม
อือหือ ค่ะ
จะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะชอบมากๆเลยที่มีพื้นที่การทำงานที่ยืดหยุ่นนะคะแล้วบรรดา งานต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็พบว่ามันไปเชื่อมโยงให้ธุรกิจที่พักรายเดือนก็บูมขึ้นร้านอาหารคาเฟ่หรือพวก co-working space ต่างๆแล้วก็ตามมาด้วยแน่นอนพวกนี้เขาชอบเที่ยวเขาจะมาเข้าเช่าจักรยานยนต์กันนิกาแล้วก็ไปขี่ ไปขี่เที่ยวแล้วตอนนี้ที่มันเป็นกิจกรรมที่ฮิตมากๆอย่างที่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายล่าสุดดิฉันไปเห็น เป็นวล็อกอะค่ะของ เด็กคนหนึ่งมาเมืองไทยอายุแบบมาตั้งแต่อายุประมาณ 17-18 เองแล้วก็มาเรียนมวยไทยอยู่คนเดียวเลยนะคุณกนิกาเดี๋ยววันหลังจะนำมาเล่าให้ฟังน้องน่าสนใจมากแล้วก็ยังมีเรื่องดำน้ำนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องกิจกรรมสังคมต่อยอดไปธุรกิจอื่นๆเช่นค้าปลีกสถานบันเทิงธุรกิจการแพทย์อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นช่องทางที่น่าสนใจต่อเนื่องมากๆและเชื่อว่า มันจะสามารถผลัก GDP ของประเทศไทยให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะทีนี้อย่างที่บอกนะคะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็ ดูจากโพลที่ชาวอเมริกันพูดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นจุดที่ หลายประเทศเขาก็มองเหมือนกันนะคุณกนิกาอย่างเช่นเม็กซิโกเนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ยมันเป็นจุดที่จะปั๊มเงินเข้าประเทศเขาได้เพราะฉะนั้นเขาทำเป็น ผลักดันเลยนะคะมีเมืองเมืองหนึ่งเขาให้เป็น digital hub คือชื่อว่ากาดาลาจาร่านะคะอันนี้เขาให้เป็นศูนย์กลางของ tech digital คล้ายๆซิลิคอนวัลเลย์ของสหรัฐเลยนะคือบอกว่าเอามาคุณมา มีศักยภาพใช่ไหมคุณมาทำงานที่เมืองนี้แล้วก็ให้ผู้ประกอบการ ของเขานะคะแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นของเขาเนี่ยมาสร้างพื้นที่ให้คนเนี่ยเข้ามาทำงาน co-working space เหมือนกับ ที่เราพยายามทำกับพื้นที่ตรงแถวเจริญกรุงอย่างเงี้ยคุณกนิกาให้มันเป็นลักษณะย่านที่คนที่มาทำงานทางไกลเนี่ยเขาสามารถที่จะมานั่งทำงานได้แล้วก็เม็กซิโกเขาแถมแพ็กเกจด้วยนะเป็นให้ผู้ประกอบการกับรีสอร์ทหลายแห่งเนี่ยคุณจัดแพ็กเกจระยะยาวให้อินเทอร์เน็ตพิเศษความเร็วสูงแล้วถ้าเขามาพักอยู่กับคุณคุณให้ออฟฟิศส่วนตัวเขาอาจจะจองเป็นชั่วโมงมีห้องประชุมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นวิธีที่เม็กซิโกทำ ที่โปรตุเกสเนี่ยเขา มีหมู่บ้านโดยเฉพาะเลยนะคะชื่อว่า เขาเรียกอะไรเขาจัดเป็นบริการ co-working space เหมือนเม็กซิโกก็คือมีอุปกรณ์ครบแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือให้อยู่ใกล้ชายหาดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย โปรตุเกสเขาก็ขึ้นชื่อนะคะมีหาดสวยๆคุณมาทำงานเสร็จคุณมองไปเห็นคนโต้คลื่นแล้วก็มีโยคะแล้วก็มีท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาปุ๊บก็ให้เห็นเลยว่ามีประเพณีท้องถิ่นอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วกระทรวงพาณิชย์ของเขาเนี่ยก็ไปกระตุ้นนะคะในเรื่องของ ทักษะในการพัฒนาธุรกิจด้วยนะคะซึ่งอันนี้ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีแผนไหมประเทศไทยเรามีนะคะมีแผนมีหลักสูตรบริการกลุ่ม digital nomad อย่างที่ฉันเคยเล่าให้คุณกนิกาฟังอยู่บ่อยๆเรื่องเพื่อนที่มาจากฟิลิปปินส์คืออายุกันสัก ตั้งแต่40กว่าๆเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอิสระแล้วเขาก็มาอยู่เมืองไทยเนี่ยประมาณถึง6เดือนเลยนะแล้วก็6เดือนเนี่ยก็ผู้หญิงก็มาเรียนหลักสูตรทำอาหารเช้ามาก็ไปกับคุณครูปั่นจักรยานไปที่ปากคลองตลาดไปดูวิธีเลือกผัก เขามีความสุขกันมากนะคะคุณผู้ชายก็ไปทำหลักสูตรวาดภาพอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็น อีกจุดหนึ่งนะคะที่อาจจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเครื่องยนต์ท่องเที่ยวของเรา ถ้าไม่มีจีนเราก็มีตัวนี้เป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ และนี่คือ Big Story ค่ะ
Big Story.